ประกันสังคมม40 วิธีการลงทะเบียนผ่าน www.sso.go.th รับ 5,000 เช็คเลย ยังลงทะเบียนได้ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการล็อกดาวน์ของรัฐบาล ยังสมัครประกันสังคมมาตรา 40 รับเงินเยียวยา 5,000 บาทได้ ภายในกรกฎาคม 2564 นี้ ผ่าน www.sso.go.th ดูวิธีสมัครได้เลย สำหรับประชาชนผู้ใดที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการล็อกดาวน์ของรัฐบาล ในการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่ระบาดหนักใน 10 จังหวัด โดยเฉพาะกลุ่มอาชีพอิสระ และพ่อค้าแม่ค้ารายย่อยที่อยู่ในพื้นที่ 10 จังหวัดดังกล่าว จะได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาท โดยต้องสมัครประกันสังคมมาตรา 40 ซึ่งวันนี้ยังเปิดรับสมัครอย่างต่อเนื่อง ผ่าน www.sso.go.th นอกจากนี้ยังมีช่องทางอื่นๆในการสมัครอีก 7 ช่องทาง แต่ละช่องทางสะดวกสมัครเองได้ผ่านเว็บไซต์ประกันสังคม จะพาไปดูขั้นตอนการสมัคร การกรอกข้อมูล และข้อควรรู้ต่างๆ ดังนี้ 1. วิธีการสมัครประกันสังคมมาตรา 40 เข้าไปยังเว็บไซต์ประกันสังคมได้เลย หรือว่าคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ 2. กรอกข้อมูลบัตรประชาชน อย่าลืมกรอกเลขบัตรประชาชนด้วย 3. กรอกชื่อนามสกุลจริง วันเดือนปีเกิดต้องตรวจทานให้ถูกต้องด้วยนะครับ แล้วก็กรอกที่อยู่ปัจจุบันเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้ กรอกกลุ่มอาชีพ รายได้ต่อเดือน สภาพร่างกาย กรณีเป็นผู้พิการก็ควรกรอกเข้าไปด้วยนะครับ แล้วก็ ต่อมาก็ให้เลือกจ่ายเงินสมทบ มีให้เลือกทั้งหมด 3 แบบ พร้อมเลือกสำนักงานประกันสังคมที่อยู่ใกล้บ้านด้วย ตอบคำถามว่าท่านเป็นสมาชิกกองทุนบำเหน็จบำนาญหรือไม่ จากนั้นกดยอมรับเงื่อนไขและข้อตกลง แล้วกดยืนยัน เมื่อผ่านขั้นตอนทุกขั้นตอนเรียบร้อยแล้ว ระบบจะยืนยันผ่าน SMS ถือว่าขึ้นทะเบียนเป็นที่สำเร็จเรียบร้อยแล้ว สำหรับผู้ที่มีคุณสมบัติ แต่ยังไม่ได้อยู่ในระบบสมาชิกสมัครขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 สามารถทำได้แล้วตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคม 2564 ทางด้านโฆษกประกันสังคมกระทรวงแรงงานให้รายละเอียดถึงขั้นตอนการสมัครและชำระเงิน เลือกคุ้มครองและคุ้มครองสิทธิประโยชน์ประกันสังคมให้หมด 3 ทางเลือกคือ ทางเลือกที่ 1 จ่าย 70 บาท ทางเลือกที่ 2 จ่าย 100 บาท และทางเลือกที่ 3 จ่าย 300 บาทนะครับ